สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเมนูวันนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกคนมาทำเมนู แกงเผ็ดไก่ใส่ฟัก หรือว่าแกงกะทิไก่ใส่ฟักนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ เมนูนี้ค่ะ นี่น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วน่าทานมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมในเมนูแกงไก่ใส่ฟักกันเลยค่ะ ค่ะฟักนะคะ แค่เลใช้เป็นฟักแก่ค่ะ ลูกใหญ่เลยนะคะ ซื้อมา หกสิบ บาทเนาะ จะใช้ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะผ่าเอาแค่ครึ่งลูกพอค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีพริกแดงจินดานะคะ หั่นแฉลบค่ะ มีใบโหระพา มีเนื้ออกไก่นะคะ ใครจะใช้เป็นไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ มีพริกแกงเผ็ดค่ะ แค่เลยใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบ แล้วก็กะทิค่ะ แค่เลยซื้อมาเป็นกะทิสดเลยนะคะ เขาคั้น อันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขั้นตอนแรกนะคะ เราไปทำฟักกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกเปลือกฟักกันก่อนนะคะ ฟักแค่เลยเป็นฟักแก่ลูกใหญ่นะคะ ใช้ไม่หมดใช้แค่ครึ่งลูกพอค่ะ ในการปอกเปลือกนะคะ ก็ระวังบาดมีดบาดมือด้วยนะ เพราะว่าฟักแก่น่ะเปลือกเขาจะแข็ง ปอกไปก็ต้องระวังมือด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็หั่นชิ้นค่ะตามในคลิปวิดีโอของแค่เลได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถัดไปนะคะก็หั่นไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใช้เป็นไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าของแคเลใช้เป็นอกไก่เนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปในหม้อก่อนค่ะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ไปแค่พอผัดกับพริกแกงก่อน เมื่อกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดกะทิกับพริกแกงให้หอมเลยนะคะ ค่ะ เมื่อผัดพริกแกงหอมแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราจะผัดไก่ให้สุกก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ฟักลงไป เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะใส่ฟักที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิกับหางกะทิที่เหลือลงไป กะทินะคะ แค่ได้ใช้เป็นกะทิสดค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี้แค่ได้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ที่เขาจับตัวเป็นก้อนเป็นไข่อันนี้ไม่ได้เสียนะคะ เป็นเพราะว่าเราแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ตั้งให้น้ำแกงของเราเดือดจนฟักสุกนะคะ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเขาเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ค่ะ แค่เลยจะปรุงรสชาติแค่นี้นะคะ จะไม่ใส่พวกผงชูรสพวกรสดีนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถใส่ได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราปรุงรสชาติเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อไว้นะคะ ตั้งให้น้ำตาลปี๊บละลายอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ขาดเหลืออย่างไรเราจะได้เพิ่มเติมเนาะ นี่ค่ะ เมื่อเดือดจนน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ ฟักของเราก็สุกแล้วเนาะ ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย ค่ะ เมื่อชิมรสชาติได้ตามชอบนะคะ เดี๋ยวก็ใส่พริกที่เราหั่นแฉลบลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพา ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงเผ็ดไก่ใส่ฟัก หรือว่าแกงกะทิไก่ใส่ฟักนะคะ น่าทานไหมคะ นี่บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ เมนูนี้ ค่ะ ถ้าชอบวิธีทำนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ